สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้นะคะเดินหลักสิบ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วยแปดนะคะ แปดหลักร้อยนะคะ บวกหนึ่งหลักหน่วย บวกนะคะเก้าหลักหน่วยแปดบวกหนึ่งนะคะ เป็นเก้า เก้าบวกเก้านะคะ เป็นสิบแปด เลขเด่นตัวแรกคือแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์นะคะ เลขที่ออกสอง สองศูนย์เก้านะคะ ศูนย์นะคะ เข้าหลักสิบ ต่อมานะคะ สามหลักร้อย บวกนะคะ หก บวกเจ็ดนะคะ สามบวกหกเป็นเก้านะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เลขที่ออกนะคะ เจ็ด เจ็ดเก้า เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ สี่บวกนะคะ แปด บวกนะคะ เจ็ด สี่บวกแปดนะคะเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกคือเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งได้ สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะเจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะคะ งวดถัดมานะคะแปด บวก สี่นะคะ บวกห้า แปดบวกสี่นะคะเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรกคือเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เลขที่ออกสามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะหก หลักร้อยบวกสอง หลักหน่วย บวกหนึ่งหลักหน่วย หกบวกสองบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออก แปดเก้าสี่ เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะเจ็ด หลักร้อย บวกหนึ่ง บวกหก เจ็ดบวกหนึ่งนะคะเป็นแปด แปดบวกหกนะคะเป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะ ห้าหกสาม งวดถัดมานะคะ สี่หลักร้อย บวกเจ็ด หลักหน่วย บวกเก้า หลักหน่วยนะคะ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่ง ได้สองนะคะตัวเลขที่ได้นะคะ ก็คือศูนย์หนึ่งสองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ